และแล้วในที่สุดเวลาของพวกเราก็มาถึงกันแล้วนะครับยูฮูสุดยอดไปเลย มันเป็นการรอคอยที่ยาวนานสุดๆสำหรับแก๊งสายโหยแก๊งนี้นะครับ <laughs> ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มมีรอยยิ้มกันเล็กๆแล้วนะครับ และต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สาวใจดี สาวผมทองมีนามว่าพี่ยายายา พอเรานั่งกันได้ไม่นานอาหารก็เริ่มทยอยมาเสิร์ฟ เมนูชุดแรกๆก็จะเป็นแนวแบบส้มตำเป็นตำข้าวโพดตำไทยไข่เค็มและก็ตำปูม้าครับ พนักงานเสิร์ฟที่นี่อัธยาศัยค่อนข้างดีมากๆ เข้าใจการพูดคุยกับลูกค้ามีการทักทาย มีการมาถามว่าพี่ทำช่องอะไรครับ ผมก็เลยบอกน้องไปว่าเมื่อก่อนผมทำอยู่ช่องแสมสาร แต่การตอบรับไม่ค่อยดี ตอนนี้เลยมาทำอยู่ช่องนนทรีแทนครับ <laughs> หยอกๆนะ ส่วนเมนูอาหารของร้านนี้บอกเลยว่าเยอะมากๆ และเมนู signature ที่ทุกคนจะต้องสั่งแน่ๆเลยที่นี่คือ เมนูไก่ย่างทั้งตัว เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้ม ยกครกไปเลยแบบนี้ครับ แต่เป็นครกจิ๋วนะครับเด็กๆ <laughs> ใหญ่ๆออดี้ไม่ เล็กๆออดี้ทำเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคมไทย ไปเรื่อยเลยนะครับ <laughs> และมาถึงเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูคือเมนูวัดใจ นอกจากจะมีไก่ย่างยกครกแล้วก็ยังมีซอยจุยกเขียงใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่สายกินดิบพลาดกันไม่ได้เลย เป็นเนื้อสันในจากโคขุนที่เลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติ จากฟาร์มวัวออร์แกนิกแห่งหนึ่งในประเทศไทย ไม่ขอออกนามนะครับ ซอยจุยกเขียงนี้เป็นเมนูแนะนำทางร้านที่คะยั้นคะยอให้ลูกค้าหน้าตาน่ารักแบบพวกเราต้องลองกันให้ได้
Satu mata pun terbuka melihat dong terluka, anak kecil menderita, dengar tangis mereka, air mata pun tercurah melihat ibu mereka jatuh tak ber.
พอได้ลองแล้วบอกเลยว่าไม่ผิดหวังจริงๆใน ความสด ในความนุ่มของเนื้อโค ขุนนี้ จับภาพไปมองคุณเจ หนึ่งในทีมภารกิจนี้ กำลังฟินในความแซ่บจนแสบทรวง เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณเจ เรากำลังมาตามหาเจ๊พีทในโลกโซเชียลกันอยู่นะครับ ยังอีกยังอีกยังไม่หยุดใช่ไหมคุณเจ ท้ายนี้ผมขอตัวทานอาหารก่อนนะครับ เริ่มจะทานไม่ทันเพื่อนแล้ว <laughs>